สวัสดีครับเชฟเวลเมอร์นะครับที่นี่รายการนะครับเชฟช่วยคิดครับ ทุกๆคนไม่ต้องคิดนะครับเชฟช่วยคิดให้ครับ กับภารกิจใหม่ ความท้าทายใหม่ รอเราอยู่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับเชฟช่วยคิดครับโอเคเมนูชื่อนะครับแซนด์วิชไก่อะโวคาโดครับเราจะใช้ชีส toast spread นะครับจาก Allowrie นะครับข้างในจะมีชีสหลากหลายสำหรับเชฟเวอร์เมอร์นะครับกลมกล่อมอร่อยหอมนะครับผมคิดว่า spread อันนี้นะครับจะน่าจะเหมาะกับ whole wheat bread นะครับ so ตัดสินใจใช้ whole wheat bread มาทำนะครับ whole wheat bread นะครับกินเข้าไปก็ดีเหมือนกันนะครับเราสมมติอยากรู้ว่าทำไงยังไงนะครับ เชิญชวนทุกๆท่านนะครับไปด้วยกันนะครับ อันดับแรกนะครับก่อนเรา ไปจีไก่นะครับเราจะปรุงรสก่อนนะครับใช้เกลือสักหน่อยหนึ่งพริกไทยนิดหนึ่งนะครับแล้วเราก็ใส่ olive oil นะครับ 100% เข้าไปโอเคกระทะร้อนแล้วนะครับเอาอกไก่ใส่เข้าไปนะครับ เราจะทำซอสขึ้นมานะครับตัวอะโวคาโดนะครับก็ประมาณช้อนโต๊ะนะครับแล้วแต่เราชอบนะใส่เข้าไป องุ่นนะครับองุ่นนะให้แห้งนะครับใส่เข้าไปหน่อยหนึ่งเพิ่มความหวานนิดๆจะมีหอมแดงนะครับหอมๆนิดหนึ่งนะฮะใส่เข้าไปเกลือพริกไทย มะนาวนะครับบีบเข้าไป สุดท้ายนะครับเราจะไปย่าง whole wheat bread คู่กับ Allowrie Cheese Toast Spread นะครับเชิญเข้ามาครับ เราจะนำ spread ของ Allowrie นะครับทาเข้าไปที่ขนมปัง whole wheat bread ของเรานะครับ วิธีการใช้ Sweet Toast Spread อันนี้นะครับต้องระวังนิดนึงสมมติใช้อุณหภูมิไฟแรงเกินไปมาย่างนะครับมีโอกาสไหม้นะครับ กระทะเดิมนะฮะที่จีไก่นะใส่เข้าไปไฟประมาณกลางๆนะครับ ต่อไปนี้นะครับเราจะเอาไก่มานะครับหั่นไซส์ที่เราต้องการนะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับแซนด์วิชไก่อะโวคาโดนะครับ